นะ
ณัฐชัย
ณัฐชัย
ดร.ณัฐชัย
นามสกุลอะไรนะครับ
เลิศรัตนพล
เลิศรัตนกล
พล
พล โดยมีพันธการปทุมวันนะครับที่นำพระชุดนี้ไปตรวจสอบ ทำวิทยานิพนธ์นะครับเลยสบายทั้งคู่เลยนะครับอีกคนหนึ่งอยากตรวจสอบพระชัยบางไทรนะครับไอ้บางแสน
ชัยบางแสน
อีกคนหนึ่งอยากตรวจสอบพระอีกคนหนึ่งอยากได้พระไปตรวจสอบ อันนี้ผลการตรวจสอบครั้งนี้ มีคุณหมายถึงว่า พลิกประวัติศาสตร์วงการพระสมเด็จที่ถูกปรามาสมานานนะครับ ที่ชัยบางแสนนี่ กล้าออกคลิปและกล้าบอกเลยนะครับชัยบางแสนพระสมเด็จวังหน้า2408ใครมีข้อสงสัยนะครับ โทรมาได้นะครับรับทุกสายนะครับแล้วก็ตอบปัญหาได้ทุกสายนะครับ แต่ควรจะศึกษาเรื่องพระมาก่อนนะครับแต่ถ้ายังไม่มาศึกษานะครับ ถ้าอยู่กลุ่มอื่นนะครับอย่าโทรมานะครับเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่เล่นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันทั้ง3คนเลยนะครับว่าทำไมกลุ่มหนึ่งเล่นกลุ่มหนึ่งไม่เล่นกลุ่มหนึ่งเล่นอย่างสบายใจอีกกลุ่มหนึ่งเล่นอย่างตะขุดตะขิดตะขวงใจ และอีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เล่นเลยนะครับนี่ พันธการก็ไปตรวจสอบให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เจอกันหลายครั้งนะครับพี่ชัยบางแสนแต่ยังไม่ได้คุยเรื่องพระ อันนี้ไม่ใช่ ร้านพระอยู่ในร้านทองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ